สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาพบกับ แม่แฮปปี้พริกไทยแลนด์นะคะ มาพบกับคุณแม่กับน้ำพริกนะคะมื้อนี้คุณแม่ละพา ทุกๆคนนะคะ เข้าป่าหาเห็ดโปกนะคะ เพราะว่าเห็ดโปกออกเนาะ อันดับแรกอะแม่ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณ FC ทุกๆคนนะคะ ที่ ติดตามเป็นกำลังใจให้แม่เนาะค่ะเนาะคือกำลังใจแม่มาขอบคุณหลายๆมื้อนี้แม่ก็มาพามาหาเห็ดโปกอยู่ป่าเบิ่งสุดเด้อจ้ะเบิ่งสุดเดี๋ยวแม่เอาหน้ากากลงก่อนเดี๋ยวแม่เอ็ดสุดเธอเบิ่ง อันนี้คือสุดเข้าป่าหาเห็ดนะจ๊ะเนาะ
เจอสองแล้ว
พามื้อนี้พามนป่านะจ๊ะเดี๋ยวไปหาเห็ดโปกกันจ้า จ้ากลับมาพอดอกแรกแหกหมานะจ๊ะเนาะเห็ดโปกเดี๋ยวอย่าเพิ่งลูกเดี๋ยวให้ทุกคนดูก่อน ซูมมาหน่อย คุณพ่อซูมให้หน่อยมื้อนี้คุณพ่ออันเป็นตากล้องเฮือนะคะเนาะอันนี้ดอกแรกเด้อจ้ะ ดอกแรกนะจ๊ะเฮากะขี้ถ้าเฮาเห็นดอกแรกเฮากะขี้เบิ่งซะก่อนเนาะทางเธอมันมีหมู่มันเนาะ <laughs> อันนี้บ่มีหมู่เลยเดี๋ยวลูกแม่เขี่ยดูก่อนเผื่อมันมีเพื่อน เผื่อเขาเอาเพื่อนมาด้วย นี่จ้าดอกแรกแหกหมาน วิธีเก็บ
ขอจิ้มนะ
วิธีเก็บเขาก็เอามีดจิ้มลงไปนะจ๊ะจิ้มลงไปลึกๆแล้วก็งัดขึ้นมา
ใส่เลย
มีดจิ้มลงไปลึกๆแล้วก็งัดขึ้นมาลูก นี่ได้แล้วจ้ะ ดอกแรกแหกหมาน
ไม่ใช่ดอกแรกดอกที่สอง
เอามาให้คุณผู้ชมดูก่อนสิ เบิ่ง
นี่
ให้คุณผู้ชมเบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่ทำดีๆทำดี
สวย
นี่อันนี้บานแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งอีกดอกนึงกันจ้ะไปแล้ว
อยู่ด้านหลังพอดีสวยด้วย สีสวยด้วยเนี่ย
ไหนเขี่ยก่อนโอ้ยมีคนเหยียบอ่ะ
ไปโดนคนเหยียบ
มีคนเหยียบด้วยอ่ะ
เขามีเพื่อนแต่ว่าโดนเพื่อนเหยียบตายนะ
มีคนเหยียบไปแล้วมาเบื้องนี่แม่ อันนี้เท่าแล้วเนาะแต่ก็ใช้ได้อยู่จ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่ง เดี๋ยวไปกันต่อนะจ๊ะเนาะ จ้ากลับมาพออีกเลยดอกนึง <laughs> พอเธอละดอกอันนี้ดอกใหญ่เลย ดอกสวยๆเลยเห็นอยู่บ่จ๊ะ อันนี้ดอกงามๆเนาะเราก็เอามีดจิ้มลงไปค่ะ วิธีเอ็ด นี่จ้ะทุกคนเยอะเด้อจ้ะเยอะอยู่เด้อดอกนี้นะทั้งเยอะทั้งงาม เดี๋ยวไปกันต่ออีกจ้า จ้ามาพออีกแล้วพี่น้อง เห็นหมดจ้ะ อันนี้พอเป็นหมู่เลยเนาะเดี๋ยว ให้คุณพ่อไทยให้พี่น้องเบิ่งก่อนหนึ่งดอกสองดอก ดอกที่สาม ดอกเหยื่อเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ มีอีกจ้าเห็นบ่ เราก็เก็บเลยเนาะ
นี่พี่มาเก็บสิ
มีแต่ดอกงามๆนี่อู้งามอีหลีพี่น้องผู้ ขายาวเอาจนสุดขาเลยพี่น้อง
ดูวิธีน้ำพริกเก็บ
เขี่ยก่อน
จิ้มลงไปแบบนี้ลูก
จิ้มตรงนี้
นี่ ดึงดึงทีนี้ นี่
น้องเขาบางมาก
โชว์ให้เพื่อนๆ
โอเค ดอกแรกเลยที่
นี่จ้า
เก็บนี่หนูอยากเก็บดอกนี้สวย
เดี๋ยวแม่เก็บดอกสวยใหญ่แล้วก็สวยมากดอกนี้ขาใหญ่มากเลยอ่ะ ขาอย่างอ้วนเลย ไหวไหมไหวสิ เอาให้ผู้ชมดู เอาให้เพื่อนๆดูเบิ่ง เห็นบ่
มันล่มเลย
ไปเดี๋ยวไปกันต่อจ้า
โอ้ ลูกบอกขึ้น one two three go สวัสดีค่ะ
มาพออีกแล้วจ้าพี่น้อง พออีกแล้วพออีกแล้ว เห็ดปลวกเห็ดปลวก
สองอัน
นี่
ว้าว อันนี้ขาเล็ก ขาเล็ก
เราก็เขี่เบิ่งพร้อมแล้วจ้ะพี่น้องเฮาหาเฮาเห็นสองดอกเฮาก็ต้องเขี่เบิ่งพร้อมเธอมันมีดอกจูมเนาะมันต้องได้เขี่เบิ่งนะจ๊ะเนาะ
นี่
เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆอีจ้า
เยอะเลย ตรงนี้ ไปหยุด
จ้ามาพออีกเลย พี่น้อง นี่จนเท่าทิมแล้วพี่น้องนี่เห็นบ่ จนเท่าแล้วก็ยาเนาะเท่าอันเท่าก็คือมันเปื่อยไป เอาก็เอาอันไม่เท่าเอาพอกินได้ นี่
พยายามมองอยู่
โอ้ยหกเถอะเลย <laughs> หกเถอะเด้อบอนหาเฮ็ดก็หกหก จักมดจักยุ่งนะคะไม่ได้สบายเด้อจะเด้อหาเฮ็ดก็ได้ อีกดอกหนึ่งอยู่ทางนี้ <laughs> นี่ก็ต้องเขี่ยด้วย มันอีกแล้วอีกดอก
กล้องสวยกล้องสวย
นี่ ดอกหนึ่ง โอ้ย เก็บไปเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะ
เป็นยาวปะ
น้ำพริกใส่กันยาวก่อน
ใช่
ถ่ายตอนม่อนป่าบ้างดิ
<laughs> ไหวไหมน้ำพริกเนี่ย
มาไว้
คนหาเห็ด
ไหน
ป้าก็ฮกๆเนาะครับพี่น้อง
ยังถ่ายอยู่เหรอ หรือว่าหยุดแล้ว หนูเป็นตากล้องได้ไหม
กดแม่ค้างให้มันได้นาทีนะคนเบิ่งเขาก็
พนักงานเก็บ
มาพออีกแล้ว <laughs> พออีกแล้วหนึ่งดอก โอ้ยทำไมไม่มีเพื่อนเลยนี่นะ ทำไมหนูเหลือคนเดียวนี่ พี่น้องบ่มีฮอตลุมัน
เหนื่อย
เคหาลุมันก็เด้อ
เหนื่อยมากยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ต่อ ลุย
เหนื่อยการเดิน มีแค่นี้นะคะ
อู้คือแดดแท้ยัง เห็นบ่ จ้าหากก็ได้ซ้ำนี้เนาะจ้ะเนาะอัน
โอ้ยอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
แบตพาราเมิด เดี๋ยวเอาไว้อัน เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะอันว่าจะถ่ายเพื่อเบิ่งหลายๆผัด
ช่วยรองเท้าหลุด
แบตพะเคอละเมิดจ้ะเดี๋ยวแม่กับอันพ่อกับน้ำพริกก็จะหาต่อนะจ๊ะเนาะ
ว้ายเป็นหมดแล้ว
โอ้ยหอนเลย พ่อแม่กับน้ำพริกก็จะพากันหาต่อขอบคุณหลายๆทุกคนเด้อจ้าเดี๋ยวแล้วยังละแกงเฮ็ดโปกสู่กินนะจ๊ะเด้ออย่าลืมกด
อย่าลืม ไลค์กดติดตามกด
ไลค์กดซับ
subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องน้ำพิงด้วยนะคะติดตามด้วยบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
จุ๊บจุ๊บ